สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เตือกล่องสาวน้ำสิงแยงน้อยหนึ่งขออนุญาตพี่น้อง วันนี้ก็พบพอกับสาวน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวน้ำก็ ไปเห็นคนไทยเพิ่นเฮ็ดได้จังใดพี่น้อง ปกติทางบ้านสาวน้ำนะพี่น้องบ่มีแบบนี้ ถ้ามีแบบนี้นะอุ้ยคือสิง่ายเนาะพี่น้องแบบว่าบ่ต้องใส่แรงคน ก็คือสาวน้ำไปเห็นคนไทยเพิ่นหว่านปุ๋ยพี่น้อง หว่านปุ๋ยใส่หน้าหั่นนะถ้าทางบ้านสาวน้ำนี่ปกติสิหว่านปุ๋ยนี่ต้อง ตักใส่คู่อันเนาะพี่น้องแล้วก็ไปเลาะหว่านสาดสาดสาดใส่ให้หน้าแบบว่าหน้าทงใหญ่ทงกว้างซะแน่ก็ต้องใส่แรงงานคนเพิ่นพี่น้องแต่ว่าคนไทยเพิ่นเฮ็ดได้จังไดพี่น้องเพิ่นใส่โดรนหั้นนะพี่น้อง บินว่านอยู่เทิงฟ้าพุ่นนะพี่น้อง บ่ต้องใส่แรงงานคนเพิ่นเอาปุ๋ยถอกลงใส่แล้วก็เพิ่นก็มีอันบีบหั้นนะพี่น้องมีรีโมทหรืออีสังนี่แหละ บีบเพื่อให้โดรนบินขึ้นยุ่นนี่พี่น้องแบบบินขึ้นยุ่นนี่อยู่เทิงอากาศเพื่อจะหว่านปุ๋ยลงใส่หน้า คนไทยเฮ็ดได้จังไดพี่น้องสาวน้ำเองก็เห็นแล้วก็โอ้ แบบตื่นตาหั้นนะพี่น้องแบบสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นแล้วก็อะไรมาเห็นแต่ก็บ่ได้เห็นตัวจริงพี่น้องแต่สาวน้ำเห็นใน ช่อง YouTube ช่องหนึ่งพี่น้องที่เพิ่นได้ใส่โดรนบินหว่านปุ๋ยพี่น้องก็คือสิบ่เมื่อยแล้วแบบนั้นเนาะพี่น้องได้ปะหน้าทงใหญ่ซำใดก็หว่านได้โดยที่บ่ใส่แรงงานคนนะคะมันจะทั่วเด้พี่น้องว่าเพิ่นบินอยู่เทิงฟ้าพุ่นบินอยู่เทิงสูงแล้วก็คอยลอย โรยปุ๋ยลงมา ว่ามักหว่านจุดใดก็จะกดรีโมทหรือว่ากดให้ไปหมองนั้นหั้นนะพี่น้องเพื่อบินไปหั้นนะพี่น้องแบบว่ามันง่ายส่ำใดเป็นแบบนี้แบบว่าเฮ็ดแบบนี้นะคนไทยเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแนวใดเป็นแนวใดเดี๋ยวสนามสิ ให้พี่ให้น้องเบิ่งสนามขออนุญาตคลิป เพิ่นเด้อพี่น้องการเกษตรชาวนานี่ที่เพิ่นได้อันบินโดรนหว่านปุ๋ยสาวน้ำเองก็อยากทำรีแอคชั่นเพราะว่าสาวน้ำบ่เคยเห็นหั้นนะพี่น้องก็อยากให้ FC สาวน้ำเพิ่นได้เบิ่งรับชมไปนำกันเนาะพี่น้องมาเดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวสาวน้ำก็บ่เคยเห็นนะก็เบิ่งไปพร้อมพี่พร้อมน้องเด้อพี่น้องสาวน้ำเองก็ยังบ่ทันเคยเห็น มา
กระสอบต้องเก็บทุกครั้งมันดูดเข้าไปพันใบพัด เดี๋ยวหล่น เราใส่ไป40 โล โลแล้วก็ไปเก็บตรงนู้นก็เสร็จแล้ว เวลาขึ้นแล้วค่อยๆดันสติ๊กครับอย่าไปดันพรวดให้เขาแบบฉีดเต็มที่ ค่อยๆเขาขึ้นนิ่มๆอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นไปแล้วค่อยๆดันไป ไม่ต้องออกตัวแบบฉูดฉาดแต่ค่อยๆเติมสติ๊กให้เร็วไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่าไปกระชาก พยายามให้มือนิ่งๆหน่อยอย่าให้แบบ ตั้งไปถึงเบรกจับเบรกจับนะไม่ดี เนี่ย เดี๋ยวเราไปเส้นน่ะจบเส้นไปกลับปื้อเดี๋ยวปุ๋ยเหลือ38 37มาเนี่ยปุ๊บเราเสร็จเราจบงานปิดงานเราบิน ซ้ำให้เขา นิดหน่อย
อย่าปากลูก
เสร็จแล้วครับปั๊มให้เขาเริ่มถ่ายตอนลงแล้ว ถ่ายตรง
อย่าปาก
เรียบร้อย โอเค จบครับ ก็จะเหลือก้นนิดหน่อยแค่นี้ เสร็จเรียบร้อยกลับไปทุกครั้งที่หว่านปุ๋ยก็ไปทำความสะอาดให้ดีนะครับ ปุ๋ยกัด แกะ เช็ดทำความสะอาดให้ดี โอเคจบครับเสร็จเรียบร้อย รับการความงามโอเคครับที่ว่าหว่านปุ๋ย3ก้อนก็ทำงานทันขนาดจะวิ่งไปชาร์จไฟบ้านนะครับแต่เดี๋ยวอนาคตอาจจะเก็บตังค์ซื้ออีกสักก้อนหนึ่งผมว่า4ก้อนกำลังดี3ก้อนผมว่าแบตจะรับภาระไปเพราะเหมือนวนอุณหภูมิเขาจะสูง ก็ให้นอนห้องแอร์ไป ก็เสร็จเรียบร้อย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยก็ไม่ยากอย่างที่คิดบางทีถ้าอย่างครูที่เขามาสอนเขาสอนตามหลักสูตรที่เขาอบรม เขาก็จะให้ตัว 6.25 เรามา ทีนี้อยู่ที่เราอยู่ที่ไหวพริบเราเราจะปรับแต่งยังไงจะหว่านปุ๋ยเขาเสมอไหมจะ ไม่ใช่แบบหว่านไปโอ้โหปุ๋ยเหลือ3ลูกไม่ใช่แล้วเราหว่านบางเกินที่เขาต้องการทีนี้ไปพรมไปซ้ำมันก็ไม่เสมอเหมือนที่บินในโปรแกรมแล้วใช่ไหม เราต้องเอาให้ใกล้เคียงเหลืออย่างน้อยครึ่งลูกไม่เกินลูกอะไรอย่างเงี้ย เกินลูกก็ลูกนึงก็ว่าเยอะนะ แล้วก็ นั่นแหละ เราจะพูดอะไรละก็จดไว้ เราต้องจดไว้คิดบางทีเราจำไม่ได้ เราอันนี้ไปคูณไปหารไปอะไรเงี้ยแล้วแต่คูณจำนวนเที่ยวคูณครั้งที่ขึ้นลงแล้วปุ๋ยเหลือเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เราต้องคิด มันจะเป๊ะครับจะใกล้เคียง แล้วก็ถ้าปุ๋ยเหลือเราถาม ลุงเขาเลยว่าตรงไหน ที่ข้าวไม่ค่อยงามเพราะงามนาเนี่ยจะงามไม่เสมอแน่ตรงไหนแงนซ้ำเลยบินเลยปืดปืดปืดยิบซ้ำไปน่ะ ทีนี้เขาก็ พอใจเราก็สบายใจ ต่างคนต่าง happy ก็โอเค แล้วก็อย่าไปซีเรียสนะครับปุ๋ยก็จะมีขึ้นแต่ตอนเก็บของก็จะมีขึ้นหัวคะนาบ้างอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่แบบนุ่นเกลื่อนกุไปในขนาดนั้นมีมั่งนะครับ ต้องทำใจถ้าจะใช้โดนแต่ ในริ้วนาผมรับประกันว่าเสมอบึดแน่นอน นี่ครับดูเนี่ยคราบปุ๋ย กลับมาแล้วก็ เดี๋ยวลมเป่า แปรงปัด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  เช็ดชุดสายไฟแล้วก็หัวหน้าแกะได้เช็ดทำความสะอาดให้หมดขาเขือเดี๋ยวปุ๋ยทั้งนั้นนะครับเนี่ย นี่ครับ
คนเป็นยัง
น็อต 8น็อต8ตัว นี่ขนาดไปหว่านมาแค่13ไร่เห็นไหมเม็ดมดเข้าไปคาไปอมนะครับแล้วถ้าเราไม่เช็ดไม่ล้างแล้วเราไปฉีดยาเป็นไงครับบันเทิงแล้วชุดวงจร เก็บให้แหลก โอ้ย ดูครับเม็ดปุ๋ย นี่โอ้โหไฟ ตัวลุ่มจะฝั่งไร่ช่วย
พี่น้องเอ้ยสาวนามก็มีลูกชายมาสอสาวนามอยากลูกชายสาวนามอยากเข้ากล่องน้ำเพราะว่าเพิ่นอยากเบิ่งเพราะว่าสาวน้ำเบิ่งคนหว่านปุ๋ยอโดนหว่านเพิ่นก็บ่เคยเห็นคือกันพี่น้องเห็นแม่เบิ่งก็แล่นมาเบิ่งว่าแม่นหยังแม่แม่นหยังเพิ่นเฮ็ดหยังเพราะว่าเพิ่นบินเฮ็ดหยังเพราะว่าเพิ่นก็บ่จักเพิ่นก็ว่ายุ่นคือกันหั่นน่ะพี่น้อง ว่าอันเพิ่นใส่โดรนบินหว่านปุ๋ยหั่นน่ะพี่น้องสาวน้ำเองก็บ่เคยเห็นน้องทุกที่ก็บ่เคยเห็นบ่ลูก เมื่อกี้บ่เคยเห็นติ บ่เคยเห็นยุ่นหว่านปุ๋ยติ โอ้เมื่อกี้บ่เคยเห็น บัตรแม่มีเงินแม่ซื้อมาบานเด้อ <laughs> เมื่อกี้อยากบินดินบ่ โอ้ อันก็คือตามที่สาวน้ำได้เห็นในคลิปนะพี่น้อง เพิ่นเอาปุ๋ยถอกลงใส่พี่น้องแบบมีอ่างใหญ่ๆแล้วเพิ่นก็ใส่ คือรีโมทหรืออีสังนี่แหละกดแล้วก็ให้มันบินไปบานทั่วให้หน้า เออไว้บานน้ำพอไปอยู่ไหนพอแล้วเพิ่นก็ เอารีโมทให้ได้บ่แล้วเพิ่นก็
เดี๋ยวผม โทรทัศน์ผม
หว่านพี่น้องเพิ่นก็หว่านให้มัน
โทรทัศน์ โทรทัศน์
ทั่วแบบว่ามักแบบใดก็เอาไปหมองนั่นหั้นนะพี่น้องแล้วก็มันก็เฮ็ดให้ หว่านปุ๋ยน่ะสม่ำเสมอบ่มีหม่องใดที่มันจะ อันที่มันบ่ถืกปุ๋ยเพราะมันบินอยู่เทิงอากาศเวลามันโรยลงมามันก็สิโรยลงแบบตามที่เพิ่นกดนั่นแหละพี่น้องอู้พี่น้องเอ้ยสาวน้ำก็กำลังเคยเห็นเนาะพี่น้องว่าคนไทยเฮ็ดอะไรทุกอย่างบ่มีสิ่งใดที่คนไทยเฮ็ดบ่ได้หั้นนะพี่น้องแต่ว่าหลายๆคนก็ว่าโอ้ยอย่ามาหยองคนไทยหลายอย่าหยองประเทศไทยหลายบ่ให้หยองได้ใดพี่น้องในเมื่อคนไทยเพิ่นเฮ็ดที่เฮาแบบน่าตะลึงสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นก็ได้เห็นหั้นนะพี่น้องก็เลยสาวน้ำเองก็เลยอยากออกมาเว้าขนาดน้องทุกทีได้รีโมท <laughs> น้องทุกทีเห็นเพิ่นกดรีโมทในโทรศัพท์เพิ่นก็อยากเอารีโมทมากดว่าสิมาหว่านปุ๋ยคือกันว่าซั่น อันก็โอเคพี่น้องโอเคดูสาวน้ำก็สิสอนแน่พี่น้องเอ้ยจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อถ้าว่าสาวน้ำมาผิดพลาดประการใด เลยผมไปกดนะพุ่นเด้อ จังไดก็เป็นกำลังใจให้สาวน้ำคือเก่าพี่น้องสบายดี